สวัสดีครับ ผมนายพลพัฒน์ กรรณสูต ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชน ขอขอบพระคุณ กระทรวงคมนาคม และการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่มอบหมายให้บริษัทดำเนินการก่อสร้าง โครงการรถไฟความเร็วสูง ไทยจีน สัญญาที่ สามขีดสอง ช่วงมวกเหล็กลำตะคอง จากประสบการณ์ด้านการก่อสร้างกว่า สี่สิบ ปี บริษัทมีความมั่นใจว่าจะดำเนินการการก่อสร้าง ให้สำเร็จลุล่วงทันเวลาแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ในนามของบริษัทไทยเอนจิเนียร์และอุตสาหกรรมจำกัดนะคะ ขอขอบพระคุณกระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ได้ให้ความไว้วางใจกับบริษัทได้มาดำเนินการก่อสร้างในสัญญาที่ สามขีดสาม นะคะ ซึ่งทางบริษัทเนี่ยจะขอให้ความมั่นใจนะคะว่าบริษัทจะดำเนินการอย่างสุดความสามารถค่ะ ซึ่งเราก็จะยึดมั่นในความปลอดภัยและก็คุณภาพของงาน เราจะมุ่งเน้นในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ โดยที่เราจะใช้ประสบการณ์กว่า ยี่สิบห้า ปีของเราเนี่ยประกอบกับทีมงานวิศวกรนะคะ ที่มาร่วมบริหารในโครงการนี้นะคะ ทางบริษัทเนี่ยจะทุ่มเทในการทำงานเพื่อผลงานที่ดีเยี่ยม และก็จะทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงได้ตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ ขอบคุณค่ะ
กับผมในนามของบริษัทเลี่ยนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ผู้แทนกระทรวงคมนาคม ผู้แทนการรถไฟแห่งประเทศไทย และผู้แทนของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ช่วยกันผลักดันโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงสายแรก จนมาลงนามในสัญญาจ้างได้ในวันนี้ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานลงนามในพิธีสัญญาจ้าง โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมา โดยบริษัทได้รับเกียรติให้เป็นผู้ลงนามในสัญญาจ้าง สัญญาที่ สามขีดสี่ บริษัทขอให้ความมั่นใจว่าบริษัทมีประสบการณ์การก่อสร้างเนี่ยสูงนะครับ มีประสบการณ์ทำงานมาในที่ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ เกี่ยวกับงานโครงการก่อสร้างรถไฟ นะครับ บริษัทมีบุคลากรที่มีความสามารถ มีเครื่องจักรอุปกรณ์ มีโรงงานก่อสร้างพรีคัสคอนกรีตยาร์ดที่ทันสมัยและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย บริษัทมีความเชื่อมั่นว่าบริษัทจะทำงานก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงนี้ ได้ออกมาได้ประสบความสำเร็จมีคุณภาพและมาตรฐานตามที่การรถไฟแห่งประเทศไทยที่กำหนดไว้ในสัญญาจ้าง เพื่อประโยชน์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยต่อไปครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอรรถสิทธิ์ ดำรงรัตน์นะฮะ ก็ขอขอบพระคุณการรถไฟแห่งประเทศไทย กระทรวงคมนาคม เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีความสำคัญระหว่างสองประเทศ แล้วก็ใช้เวลาใช้งบประมาณสูง แล้วตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาทางภาครัฐก็พยายาม หาความร่วมมือจนถึงวันนี้เนี่ยก็ได้ได้ตัวผู้รับจ้างนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นการแสดงศักยภาพให้กับ ทุกๆภาคส่วนเห็นว่าการรถไฟเนี่ยได้ทำงานอย่างอย่างรวดเร็ว อย่างเข้มข้น อย่างเข้มแข็ง แล้วก็อย่างอดทน ครับสำหรับบริษัทเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบสูงสุดนะฮะเรื่องของ การทำงานการบริหารจัดการ การทำให้โครงการเนี่ยราบรื่น เป้าหมายเดียวกันคือต้องจบ แล้วก็สำเร็จ แล้วก็ให้ภาครัฐ พึงพอใจ แล้วก็สร้างชื่อเสียงต่อไปให้กับรุ่นต่อไปครับ เป็นความประทับใจและความมุ่งมั่นที่ทุกคนในองค์กรของเรานะครับ ก็ ดีใจแล้วก็ได้รับความไว้วางใจในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาที่โดดเด่นมากครับ ขอบคุณครับ
บริษัท Civil Engineering จำกัดมหาชน รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับความไว้วางใจจากกระทรวงคมนาคม และการรถไฟแห่งประเทศไทย ให้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน โครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา ในส่วนของสระบุรีแก่งคอย บริษัท Civil Engineering จำกัดมหาชน พร้อมที่จะนำความรู้และประสบการณ์ในด้านงานก่อสร้างกว่า ห้าสิบ ปี รวมถึงบุคลากรที่มีคุณภาพ พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการก่อสร้างและบริหารโครงการ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่บริษัทได้ตั้งใจ ทั้งในเชิง commitment คือการทำตามวัตถุประสงค์เป้าหมาย ในสิ่งที่เราให้คำมั่นสัญญาไว้ Integrity หลักจริยธรรม ความถูกต้อง หลักวิชาการที่ดี Value People คือการให้ความสำคัญกับพนักงานและคนที่เราร่วมงานด้วยทุกๆคน Innovation คือการนำหลักความรู้สมัยใหม่เทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อให้งานที่ดีขึ้น รวมถึง lifelong learning นะครับ ก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อทำให้การเรียนรู้ทั้งในเชิงองค์กร และบุคลากรของเราทำให้ทุกอย่างค่อยๆดีขึ้น พวกเรารู้สึกภูมิใจมากครับ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรถไฟความเร็วสูงครั้งนี้ ถือเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทย และเราก็เชื่อว่าสิ่งที่เราจะตั้งใจทำจะสามารถทำให้โครงการรถไฟความเร็วสูง บรรลุเป้าประสงค์ ทั้งในเชิงคุณภาพ ระยะเวลา ความปลอดภัย และ ต้นทุนการทำงานด้วย ก็ภูมิใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยได้สามารถเดินทางได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นด้วยโครงการรถไฟความเร็วสูงในครั้งนี้ครับ ขอบคุณมากครับ